ลาก่อนเจ้าเพื่อนยาก
อันนี้เหลืองเลยอะ
โอ้ยอันนี้สวยมากตัวนี้สวยมาก
เหลืองทอง
ยัดครับ ปูลองเลยอันนี้ปูนึ่งปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็ปูม้านึ่งเนื้อปูหน่อยดิเนื้อปูดำนะครับอ่ะ
นี่นะคะ
ใหญ่เท่าหน้าเลยนะ ลาก่อนเจ้าเพื่อนยาก มีกุ้งมังกรน้องยังดิ้นๆอยู่เลยนะ
คือแบบว่าเนื้อแน่นมากแน่นไม่พอเด้ง
อ้าวมาแล้วครับเสิร์ฟนี้แบบอลังการมากต่อไปเป็นปูไข่ดองนะครับเป็นปูเนื้อนะอย่างที่ต้องบวก99 บาทนะครับสั่งได้ไม่อั้นคือกุ้งลายเสือซาซิมิแล้วก็กั้งทอดกระเทียมนะ สวัสดีครับวันนี้เอ็มยัดนัดกินเที่ยวนะครับพากันมาทานเป็นอาหาร
สวัสดีค่ะ
ทะเลนะครับเป็นพวกซาซิมิพวกอาหารทะเลที่แบบเป็นบุฟเฟ่ต์นะก็เป็นร้านที่เปิดใหม่นะครับผมเปิดได้ไม่นานนะเขาว่าร้านนี้ของสดไม่รู้สดจริงเปล่านะแม่อุ
ร้านไหนคะ
ร้านนี้พ่อเอ็มเป็นคน request ใช่ไหมร้านที่แล้วหมาล่านะครับเอาพ่อเอ็มไปนั่งอื่นนะร้านนี้ก็ต้องแก้ตัวนิดนึงนะขณะเราไปดูหน้าร้านกันก่อนนะครับปะ
เฮ้ยมี
บุฟเฟ่ที่นี่ก็จะมี3ราคานะครับก็จะได้แบบถ้าเป็นราคาตัว top เสร็จก็จะได้พวกซาซิมิพวกนี้นะอันนี้ถ้าเราไปกินตามทะเลก็บอกตกตัวละ100นะอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะแม่อุ
อ้วนเลยอะ
เป็นเลยแม่อุดูตัวใหญ่ไหม ดูดิ
ใหญ่มาก
ดูดิ โอ้โหปูเป็น
เขาจะให้เราตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ว้าวก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดูเขาให้เราไงนี่แม่อุอันนี้คืออะไรนะไหมหอยเม่นอูนิไทยซึ่งเราสองคนอ่ะเคยกินแต่อูนิญี่ปุ่นไม่เคยกินอูนิไทยเลยเห็นเขาบอกว่ามันไม่อร่อยเป็นเลยนะแล้วตัวใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ตามันไหมอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นตามันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำให้เราแล้วก็ที่สำคัญนะร้านเนี่ยเขามีซาซิมิกุ้งมังกรให้ด้วยนะซึ่งตอนนี้เหลือ2ตัวนะนี่เห็นไหม
ว้าว
เขาจะทำให้เรากินสดเราเคยกินแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นซาซิมิจะอร่อยมากแล้วก็มีแบบว่าที่น็อกไว้แต่ก็ยังสดอยู่ทำได้หลายเมนูนะครับดูดิ เนี่ยปูดำเขาแบบพอสดเป็นแน่นมากปูไข่ดองอะไรไม่อั้นเราเข้าไปดูเมนูในร้านก่อนนะครับผมแม่โอเขาจะลองตักหอยเม่นมาดูว่าใช่หอยเม่นเป็นหรือเปล่านะ
ใหญ่ด้วย
นี่คือหอยเม่นเป็นๆเลยนะดูดิยังกระดุกกระดิกอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตำมันนะ เป็นบ่อเลยนะ สดกว่านี้ก็เขาเรียกว่าเป็นๆแล้วนะซึ่งเรากินตัวท็อปเนี่ยเราสามารถกินพวกนี้ได้หมดเลยนะครับนึ่งนมสดอะไรเงี้ยเราสั่งได้หมดเลย แล้วหมึกโวยวายนะครับนี่ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะนี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะโอ้โหพี่เขาไปทำสดๆเลยใช่ไหมครับโอ้โห ปกติเรากินตัวเล็กๆนะตัวละ70ตัว100นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้เดี๋ยวเขามาทำให้เราที่โต๊ะด้วยตื่นเต้นจังเลยนะครับ เขาก็ให้เมนูมานะครับมันก็จะเป็นราคาตัว799นะครับตัวนี้กับตัว999นะเราเน้นเราสั่ง99แล้วก็เน้นเป็นพวกนี้เลยนะครับนี่ เราก็จะมีรายการให้เราติ๊ก list เพื่อสั่งของนะว่าเราเพิ่มตรงไหนตรงไหนได้อะไรเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยแต่แล้วนะครับเขาก็จัดการ appetizer โดยเอาปลาหมึกนะครับปลาหมึกโวยวายนะนี่ มาทำโชว์เราที่โต๊ะเลยนะครับ นี่ ลาก่อนเจ้าเพื่อนยาก หมึกนี่ก็จะทำเป็นเมนูราดน้ำมันงานะครับ <laughs> น้องพ่นหมึกออกมาแล้วโอ้ หมึก โวยวายนะครับตอนนี้ก็ได้โดน หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟราดน้ำมันงา โอ้ ขอบคุณครับนี่ <laughs> โอ้ลองเลยอันนี้ปูนึ่งปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็ปูม้านึ่ง
อันนี้ปู
อุ้ยมันจะสดเหรอแม่อูลองดิโอ
อันนี้มันจะนมสดใช่ไหม
้ นมสดนึ่งนมสด กินเปล่าๆนี่รู้เลยนะ นั่นแหละนั่นแหละกำลังดึบๆเลยนะระวังดูดปากนะ ยัดครับ สดไหม สดมากเลยนะดิ้นในปากเลยนะครับแม่อู <laughs> มาลองซุปเห็ดทัฟเฟิลกันนะครับผม
เออจะเหมือนคอปเปอร์
หลายๆโรงแรมไม่มีใครทำเหมือนหรอกแต่แบบว่าพอกินได้ไหมอร่อยไหม
ได้อ่ะ
อร่อยเหรอ เฮ้ย
กินได้กินได้
อันนี้แบบบุฟเฟ่ต์นะแบบราคาเท่าไหร่ก็กินได้นะเนี่ย ก็เป็นปูไข่ดองนะครับมาเสิร์ฟแล้วนะนี่ปูไข่ดองแบบไม่อั้นนะบุฟเฟ่ต์นะครับ ดองแบบสไตล์เกาหลีด้วยนะ ต่อไปเป็นปูไข่ดองนะครับเป็นปูเนื้อนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใส่พริกด้วยใส่พริกด้วยใส่พริกด้วย
กระเทียม
เป็นไงสดไหม
มากอร่อยมาก
อร่อยเลยเหรอโอ้ย อันนี้ก็นี่ครับดีนะครับเราสั่งเล็กๆเขาก็เสิร์ฟเป็นจำนวนตัวนะดูดิ เฮ้ยผัดพริกเผาน่ากินมากคนละตัวเลยหอยเชลล์ผัดพริกเผา เป็นโฮตาเตะนะครับ เอาลองยัดดู โอ้แต่สีผัดพริกเผาเขาแบบดูดีมาก อร่อยเหรอโอ้ยกลับไปที่ปูต่อ เล่นกันเชียงเล่นกันเชียง ปกติแม่อูซื้อเนี่ย2ตัวเท่าไหร่300 400ถูกไหม
ใช่
อันนี้แบบกินไม่อั้นเลยนะครับ
น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มแซ่บเหรอยัดครับ มา สุดยอดไหม สดเลยนะ อันเนี้ยตอนเนี้ยพ่อเอ็มจะได้เป็นกุ้งมังกรซาซิมินะครับมา2ตัวเดี๋ยวเขาจะมาทำที่โต๊ะให้เราเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม ระหว่างนี้ให้แม่อูฟินไปก่อนนะ นอนมาแล้ว ส่วนตัวใหญ่ตัวหนึ่งเราไปทำเป็นย่างเนยนะอยากลองกินเนื้อสดๆเพราะว่าเนื้อดิบเราเคยกินแล้วแต่ก็เคยบอกนะครับว่าเนื้อที่มันสุกอ่ะมันไม่อร่อยเท่าเนื้อที่มัน ดิบๆนะมันจะหวานกว่าที่ดูเขาทำเลือดเลือดเลือด พอเลือดสีขาวของกุ้งมังกรโดนสไปซ์นะมันจะกลายเป็นวุ้นนะครับที่เรากินใช่ไหมกลายเป็นวุ้นนะ คนละเป๊กนะแม่โอ๊โดบหน่อยโดบหน่อยเผื่อจะได้ลูกคนที่3 อ้าวโดบ ลาก่อนเจ้าเพื่อนยาก อันนี้เราได้กินเลือดนะครับ เพราะว่าเราเอาตัวที่เป็นหน้าร้าน2ตัวนะ แต่ตัวจะเล็กหน่อยนะครับ แต่เขาจะให้2ตัวนะ ส่วนตัวใหญ่ก็เสิร์ฟตามโต๊ะก็จะเป็นตัวใหญ่ทุกตัวนะครับ เป็นเกรดซาซิมิอร่อยนะครับ นี่เลือดน้องสีขาว อ้าวมาแล้วครับ เสิร์ฟนี้แบบอลังการมากนะ โอ้โห <laughs> แม่อูถึงกับงงเลยฮะ เราจะมายัดอูนิไทยกันครั้งแรกนะครับ แล้วอูนิที่นี่เป็นอูนิที่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับ ทำให้ทานง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราลองให้แม่อูชิมดูนะครับ อ่ะ ลองดูครับ <laughs> อ่ะ บึกเดียว
น้ำอะไรเหรอ
สไปซ์กับเลือดมักเลือดกุ้งมังกรคืนไปเลยบึกเดียว
ลืมไปเลยเหรอ
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร โดบโดบ สุดยอด
วะ
แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห น้ำจากไหนอะ
จิ้มมาดิ
หอยนางรมนะครับ หอยนางรมระนองนะวันนี้ไม่มีสุราษฎร์นะครับ สามารถโทรมาถามทางร้านก่อนได้นะครับ ว่าเป็นหอยอะไรนะ ติดฝาไหม โอ้ ดู คอมเมนต์หน่อย
อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยเนาะ โอ้ ดูสิ อลังการมาก เอ็นหอยจอบนะครับ ที่เราไปเคยถ่ายไปที่ลานโพนะ ตัวละ60 บาท ตัว60 บาทได้กี่ชิ้นไม่รู้ 3 ชิ้น <laughs> อันนี้ดีกว่าฟินๆไปเลย
สดนะคะอร่อยด้วย
ยังหวานกรอบอยู่นะครับ อันนี้อาจพ่อไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นน็อกหรือเปล่าหรืออะไร แต่เกรดยังดีอยู่เลยใช่ไหมเกรดยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ
ได้อยู่ อันนี้อ่ะ
อันนี้อูนิช้อน เอาช้อน ช้อน เอาช้อน รวบมารวบ รวบ ครั้งแรกของอูนิไทยนะครับ เอายัดครับ ไม่รสชาติยังไง
อร่อยดีอ่ะ
<laughs> อร่อยดีเหรอ
อร่อยเหมือนกันใช่
อ๋อเหรอ เอ้ย ไม่คิดว่าจะชมว่าอร่อยนะเนี่ย
สด
สดเลยใช่ไหม เยี่ยมเลยนะครับผม นี่ ผ่านนะ ไม่ผ่านนะครับผม
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยนะ โอ้ เลยนะ สั่งแค่2ตัวก็มาเสิร์ฟนะครับดู เอายัดไป
นี่นะคะ หอยเชลล์ดีอ่ะ
ห่อ หอยเชลล์ดีเลยเนาะ มาซาซิมิกุ้งมังกรน้องยังดิ้นๆอยู่เลยนะ อันนี้ถ้าไปซื้อที่พัทยานี่ต้องมีตัวละ3ตัวละ500อ่ะ เป็นตัวเล็กเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
เอาไม่ลุย
เอาเลยนะ
เอาเปล่าๆก่อนนะเปล่าๆก่อน
บอกก่อนนะ
เอายัด
หวาน
หวานกรุบๆเลยนะ
อ๋อกินกับซีอิ๊วหน่อย
กินกับโชยุวาซาบิ
วาซาบิ
เริ่มลกแล้วเริ่มลกแล้ว
นี่นะ อร่อยไปอีก
เพิ่มไม่ไหวแล้วเพิ่มขอตัวไปทานก่อนนะครับให้อูได้ทานหลายอย่างแล้วเพิ่มยังไม่ได้ทานเลยนะเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับอุ้ยหอยอีกแล้ว ก็มีปลาหมึกย่างมีกุ้งผ่าหลังมาให้นะครับแล้วก็มีหอยหวานที่สำคัญนี่ครับ กุ้งมังกร burn ชีสนะครับรอเขามา burn ชีสให้ก่อนนะ ระหว่างนี้กินกุ้งรอไปก่อนนะเฮ้ยมันกุ้ง มาแล้วครับ ว้าว ชีสเยิ้มๆโอ้ยกินชีสเล่นก่อนไหมนะ โอ้ยชีสก็หอมละเอาเนื้อกุ้งมา เราขุดเนื้อกุ้งมา เอาชีสออกไปก่อน
แค่นี้
โอ้ดูดิดูเนื้อดิเป็นเส้นมากเลยนะครับ
หมดแล้วนะ
อ้าว ยัดครับ ฟินเลยนะ ขอไปกินก่อนนะครับ
ให้พ่อเอ็มกินบ้างนะคะ คือแบบว่าเนื้อแน่นมากแน่นไม่พอเด้งด้วย
ใช้มือเลยนะ
มือเลยค่ะ
ดึงออกมานี่ จิ้มไหม
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม
ดีมาก
เด้งไหมเด้งไหม เอาอีกนะ
เนื้อดีมาก
เอาอีกเอาอีกพ่อเอ็ม หมายถึงว่าสั่งอีกค่ะ
ไม่ได้ให้คนละตัว
ถามจริง เหรอ
หวานมาก
หวานมากไม่ต้องจิ้มเลยนะ
สดมากเลยอ่ะ
ถ้าจิ้มไปจะเสียรสชาติ ยัดค่ะ <laughs>
ลองเลยอันนี้ปูนึ่งปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็ปูม้านึ่ง
อันนี้ปู
อุ้ยมันจะสดเหรอแม่วุลองดิโอ้โห
อันนี้นึ่ง นมสดใช่ไหม
นมสดนึ่งนมสด กินเปล่าๆนี่รู้เลยนะ ครับ แน่นไหมแน่นไหม แน่นมาก
รู้สึกแบบ
ใช่ปูไข่นึ่งนมสดเนี่ยมันจะแห้งๆหน่อย สดไหม สดเลยนะต่อไปเรามาดูปูม้านะปูม้าเนี่ยถ้าเป็นปูม้าเป็นน่ะส่วนใหญ่ร้านอาหารจะทำไม่ได้นะเพราะราคาสูงนะแต่ขอแค่สดไม่เค็มนะครับเนื้อไม่ฝ่อนะ แมวลองยัดดูบีบกรรเชียงออกมาสวยๆกรรเชียง
เนื้อแบบแน่น
นะลองดู เป็นไงยังหวานอยู่ไหมหรือไม่หวาน
หวานมาก
ยังหวานอยู่เหรอ อุ้ยปกติปูม้านี่แบบหวานนี่คือแบบสดมากนะดีเหรอโอ้ยฟินเลยนะ
ลูกชอบแน่นอน
เอาอีกไหม และอันเนี้ยกินยากมาก อันนี้ปูทะเลนะครับกินยาก แต่เราก็ต้องกินอ่ะ ชิมมันโชว์หน่อยสิ มันปูทะเล ปูทะเลสดไม่สดไปดูหน้าร้านใช่ไหมแม่โอ
ใช่
อ่ะมันจัดไป ฟินมากเลยโอเคนะเพิ่มไม่ไหวแล้วเพิ่มขอตัวไปกินก่อนนะครับมัวแต่ถ่ายเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะก็สรุปว่าร้านนี้นะครับ ค่อนข้างของสดมากเลยนะครับของดีมากเลยนะวัตถุดิบแต่ละอย่างนี่แบบว่า ไม่แพ้ที่อื่นเลยนะไม่แพ้กับร้านที่ไม่ใช่บุฟเฟ่เลยเนาะ
ตกตา
โอ้ไม่จกตาเลยนะครับร้านนี้สำหรับร้านอีแรดนะครับบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเพิ่มขอไปกินก่อนนะครับเนื้อปูหน่อยดิเนื้อปูดำนะครับอ่ะใหญ่เท่าหน้าเลยนะ
นี่นะคะ
กล้ามกล้ามกล้าม ใช่เหรอ
ใหญ่มาก
อันนี้บุฟเฟ่ต์จริงเหรอเนี่ย โอ้โหยัดครับ โอ้โห
สะใจมาก
แน่นเลยนะสะใจสุดๆไปเลยนะครับสำหรับปูเลนะครับนี่ดู อันนี้ของพ่อเอ็มนะ
สดด้วย
สดด้วยนะครับที่สำคัญ ดูดิเนื้อเป็นเส้นๆเลยอ่ะ คือสดมากนะครับ
ใหญ่มากมันกล้ามมันใหญ่มากเลยอะค่ะ
บริการดีเลยเก็บจานเก็บอะไรแบบบริการดีมาก ต่อไปเป็น2เมนูพิเศษนะครับที่ต้องบวก99บาทนะครับสั่งได้ไม่อั้นคือกุ้งลายเสือซาซิมิแล้วก็กั้งทอดกระเทียมนะเดี๋ยวลองเป็นกั้งทอดกระเทียมก่อนแล้วกันครับเราต้องมาแกะเอาข้างหน้านะ อ่ะ
อันนี้คือทอดกระเทียมมานะคะ
กั้งกระดานทอดกระเทียมครับยัดครับ เป็นไงมันก็จะคล้ายๆกุ้งนะครับ แต่เพิ่มน่าจะไม่ใช่กั้งเป็นนะครับแต่เป็น
แต่มันก็เหมือนสดนะพ่อเอ็ม
อ๋อ
ใช่
แหวกดู
อุ้ยดูพ่อเอ็มดู
อุ้ยเนื้อกระเด็นมานี่เลย
อันนี้กระเด็นมาเลย
เอายัดครับ
จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะ
เจ็บ
มือเลอะมาก
เอายัดครับ
นี่ค่ะ อร่อย
เอาใช้ได้เลยนะ กุ้งลายเสือซาซิมินะครับเป็นเมนูสุดท้ายนะที่ให้แม่อุชิมแล้วพ่อเอ็มก็จะไปกินแล้วนะครับ
เอาไหนก่อน
อันนี้เมนูพิเศษ
แล้วขอชิมอันนี้ก่อนได้ไหม
อันนี้กินไปแล้วไงหอยจอบหอยจอบ
ขอชิมหน่อย
แวะกินหอยจอบซะงั้น อ่ะกุ้งลายเสือซาซิมิ
ใช้มือเลยนะคะ
ไปเลยครับ อ่ะยัดครับ ลายเสือซาซิมิ
เนี่ย
สั่งได้ไม่อั้น เป็นไง
หวานเลยอ่ะ
หวานเลยนะเนี่ยครับดูความสดของกุ้งนะครับเขาถือว่ายังสดอยู่นะครับ เนี่ย ก็ทำมาเป็นซาซิมินะครับ
สดเลย
โอ้ยฟินเนาะ
ไงคะ ช้อนต้องแบบช้อนเล็กๆกว่านี้เนาะ
ช้อนมันจะใหญ่ไปหน่อยหนึ่งสำหรับตักอูนิ แต่ไม่ใช่ปัญหา ยัดครับ
มันหอมซอสอะ
ยัดครับเขาปรุงรสมาให้เราทานง่าย
นี้เหลืองเลยอะ
โอ้ยอันนี้สวยมากตัวนี้สวยมาก
เหลืองทอง
ยัดครับ โกยให้หมดโกยให้หมด ระวังตำมือนะ
เขาตัดมาแล้วเรียบร้อย
ยัดครับ โอ้โห ซาซิมิกุ้งลายเสือ ไม่ถึงกับเป็นแต่ก็สด มา ยัด คือจะกินแบบสไตล์ โชยุวาซาบิ เจแปนิส
วิธีการจิ้มของเธอ ช่างแตกต่าง อร่อยไหมขึ้นสมองเลยค่ะ จี๊ดจ๊าด
ก็เช็คบิลนะครับ เช็คบิลเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกเราสิ่งสุดท้ายที่เรากินคืออะไร
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับซึ่งรสชาติเขาโอเคเลยนะมันค่อนข้างกลมกล่อมและนวลนะครับแต่มันจะไม่ มันจะหนักหนักกว่าของคอปเปอร์หน่อยนะครับ เขาบอกว่าสูตรเดียวกันด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าอร่อยนะครับกลมกล่อม
อร่อย
อร่อย แล้วก็รู้สึกว่า รสชาติดี รู้สึกเซอร์ไพรส์นะ มาเจอ เซอร์ไพรส์กว่าอาหารทะเลด้วยซ้ำนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือแบบที่ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะสำหรับซุปเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งราคาบุฟเฟ่ต์499ก็สามารถทานได้นะครับเขามีให้ตักเลยนะครับ
signature เลยอันนี้
นี่ดูดิ ขนาดบ่นว่าอิ่มแล้วนะ ยังต้องซดก่อนกลับบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปนอกร้านกันนะครับ โอ้ <laughs> ก็สรุปนะครับ ร้านอีแรดนะครับบุฟเฟ่ทะเลนะครับ มีซาซิมิ มีอะไรก็ถือว่า ราคาเราก็กดสุดเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ไม่ว่าคุ้มไหม
คุ้มมาก
มันไม่มีอะไรที่แบบเค็มแล้วมีกลิ่นให้เรารู้สึกแบบ fail เลยนะ
กินไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
บางร้านเราเจอแบบราคาแบบเนี้ย แล้วเราแบบ เอ้ย ปูคุณก็ต้องเอาแบบเนี้ย คุณจะมาเอาปูเป็นๆแบบปูสดๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่แต่นี้ปูสด
แต่ที่เนี้ย ปูสดแบบเนื้อนี่เป็นเส้นเลยนะ ปูม้าที่แบบคาดหวังแบบไม่ได้ เนื้อนี่ยังอมหวานอยู่เลยนะครับผมก็
ใช
ถือว่าสุดยอดมาก
่
แล้วอูนิเนี่ย โอ้โห ก็ มีอะไรให้เราว้าวหลายๆอย่างนะเพื่อนๆถ้า
ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ชอบอะไรที่สุด
กุ้งมังกรชีส
กุ้งมังกรชีสคือเนื้อแบบ
คือแบบว่ามันนุ่มแล้วก็เด้ง
มันจุ๋ย มันหอมจนแบบเราไม่อยากจะไปจิ้มอะไรเลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่
ถ้าคุณมาซื้อราคาเนี่ยคุณก็ได้กุ้งมังกรคนละตัว คุณจะอยากให้เขาทำอะไรก็ทำได้นะ ก็ถือว่าประทับใจมากนะครับ
ใช่แล้ว
ถ้ามีโอกาสถ้าแบบว่า ตอนนี้เราคือที่สุดแล้วเราไม่อยากกินอาหารทะเลไปนานแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราอยากจะกินอาหารทะเลให้สุดเราก็ต้องเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่ถือว่าโอเคมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในราคาบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับแม่โอ
ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลซุปเห็ดทรัฟเฟิลแบบว่าคือดีแล้วแบบหอม
ลดความคิดถึงคอปเปอร์ไปได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับตู้เทเลเฟอร์
ลดไปได้ 50%ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอ็มยัดนักกินเที่ยวก็พามากินแถวเรียย่านปิ่นเกล้าจรัญตรงนี้วิ่งมาไม่ไกลนะครับก็ประทับใจมากคลิปนี้พ่อเอ็มกับแม่อุเอ็มยัดนักกินเที่ยวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปหน้าเราจะไปไหนกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับผม